เต็ดลำเหนียวเงี้ยว ฮารองเบเด็ดรับเหนียวเงี้ยว ตอนนี้เรือก็กำลัง กลับไปสถานที่เก่าแล้ว ตอนนี้จะย้อนกลับไปที่ เรือ ที่อู่เรือ หรือว่าการเที่ยวอ่าวฮาลอง ก็ได้ผ่านพ้นไป แต่ก็ยังอีกนานจะถึง สถานที่จอดเรือเขาอ่าว ที่จอดเรือ รู้สึกประทับใจมาก ที่อ่าวฮาลอง เคยเห็นแต่ออกทีวีหรือว่าดู YouTube แต่วันนี้เราก็ได้มาสถานที่จริงแล้วก็ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้มากมาย <laughs> เป็นครั้งหนึ่ง ที่เราได้มาหาประสบการณ์ในต่างประเทศ เวียดนาม ประเทศเวียดนามก็อยู่ไม่ไกล นั่งเรือนั่งเครื่องบินก็ประมาณ ชั่วโมงสี่สิบนาที ค่าเงินก็ ถ้าแสนหนึ่งก็ เท่ากับเงินบาทไทยก็หนึ่งร้อยสามสิบหกบาท คิดง่ายๆนะการใช้เงินเงินดอง ตอนที่เราลงจากสนามบินเสร็จแล้วเราก็จะเอาเงินของเราเนี่ยไปแลก เมื่อไปดูไปเราไปถึงที่สถานที่แลกเงินเนี่ยเราก็จะถามเขาบอกว่าเขาก็จะเขียนไว้ที่ป้ายว่า หนึ่งบาทเท่ากับ หกร้อยสี่สิบดอง เพราะฉะนั้นถ้าเงินของเขาเนี่ยเขาก็จะมีมีมีแบงค์มีแบงค์พันแบงค์สองพันแบงค์ห้าพันแบงค์แสนแล้วก็แบงค์สองแสน ถ้าเราคิดง่ายๆนะถ้าเราใช้เงินไปเท่าไหร่แล้วเราก็เอาหกร้อยสี่สิบหารก็จะออกมาเป็นเงินบาทไทยคิดง่ายๆครับคิดง่ายๆเรื่องการใช้เงินไม่ลำบากไม่ไม่ลำบากอย่างที่เราคิดนะเพราะว่าค่าเงินของเขาเนี่ยมันมีวิธีคิดหลายแต่หลายวิธีแต่ว่าถ้าคิดง่ายๆแล้วเราจำไว้เลยว่าหนึ่งร้อยหกสิบบาทเออหกร้อยสี่สิบบาทเท่ากับหนึ่งบาทไทย หนึ่งร้อยหกร้อยสี่สิบดงเท่ากับหนึ่งบาทไทย แล้วเราใช้ของอะไรไปเท่าไหร่แล้วก็เอาหกร้อยสี่สิบหารก็จะออกมาเป็นเงินไทยแค่นี้ครับง่ายๆครับ